你好มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้ำตาลจาก NP2SIS ทุกคนค่ะวันนี้มาแบบธีมจีนสุดๆ เพราะบอกเลยว่าวันนี้น้ำตาลมาพร้อมกับเรื่องราวของ stage ใหม่ล่าสุดของเต็นหลียงชินทุกคนค่ะบอกเลยว่าโอ้โห ดูกันหรือยัง ต้องถามว่าดูแล้วกี่รอบมากกว่า คือบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยทั้งเราฝั่งไทยที่โอ้โหกระแสดีมากรายการนี้ก็คือติดตามจ้ะติดตามทุก EP แล้วก็ดูวนดูซ้ำดูวนดูซ้ำแบบ ช็อตที่ติดตาติดใจ แต่บอกเลยว่าทางฝั่งจีนทางฝั่งเว่ยป๋อทางฝั่งโซเชียลของจีนเนี่ยกระแสดีมากเหมือนกันสำหรับ stage ใหม่ล่าสุดของเตนที่ collab กับน้องเฉิงเซียว เป็นสไตล์อะไรคะ จีนโบราณทุกคนค่ะ โอ้ยนี่คือต้องบอกเลยว่าไม่มาเปิดคอมเมนต์ไม่ได้จริงๆ ก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลยขอบคุณค่ะ ไปบุกเว่ยป๋อส่องกระแส leader เต็นกันบ้างกันเลยค่ะทุกคนค่ะ ก่อนไปเปิดคอมเมนต์ขอญาตเลี้ยววนมาเมาก่อน คือรายการคือดีมากจริง ซีนต่างๆเป็นซีนน่ารัก ไม่ว่าจะย้อนไปที่มุก B-boy B-man หรือว่าในช็อตห้องซ้อมต่างๆ อุ้ยช็อตห้องซ้อมก็คือดีมาก เราได้เห็นเบื้องหลังเลยว่าเต็นซ้อมหนักมากทุกคนค่ะ ขนาดที่นักเรียนหรือว่าน้องๆในรายการเนี่ยบอกเลยว่าออกกำลังกายมาทั้งชีวิตนะ ก็ไม่เหนื่อยเท่าซ้อมเต้นกับ leader เต็น คือเหนื่อยแบบ นี้ที่สุดแล้ว เหนื่อยแบบหายใจไม่ทันแม่จ๋า แต่ว่าเต็นนะไม่แสดงอาการว่าเหนื่อยเลยสักนิดเดียว ซ้อมหนักมากๆ แล้วนี่เป็นครั้งแรกของเต็นที่ทำ stage สไตล์จีน จะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะ ก็จะมาเรียกเต็นว่าเป่าเป้ย เป่าเป้ย เป่าเป้ย คือเขาว่าเป่าเป้ย แต่เป็นสำเนียงปักกิ่งก็จะแบบม้วนลิ้นมากๆหน่อยเป่าเป้ยนี่บอกเลยว่าเป็นไวรัลเลยที่เต็นพูดว่าเป่าเป้ย你吃了什么คุณกินอะไรหรือยังเขินจริงเลยนะบุญบาปเจียเจียในรายการก็น่ารัก คือแบบยิ้มเลยจ้ายิ้มเลยจ้าคือน่ารักมาก วันนี้เนี่ยในคอมเมนต์แฟนคลับส่วนใหญ่ก็เลยมาเรียกเป่าเป้ยเป่าเป้ยกันทั้งนั้นเลย ซึ่งเป่าเป้ยก็สามารถแปลว่า baby หรือว่าแปลว่าที่รักก็ได้ คือฉันรู้เลยว่าในคอมเมนต์ส่วนใหญ่เขาแปลว่าที่รักอย่างเงี้ย คือบอกเลยว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เลยนะ นอกจากจะมาชมว่าหล่อมาก好帅อย่างนั้นอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาคือบอกเลยว่าประทับใจใน stage ในรายการในโชว์นี้ของเตนมากเลย อย่างเช่นคอมเมนต์นี้เลยทุกคนค่ะ这个舞台真的太美了 stage นี้เนี่ยคืองดงามมากๆ งดงามดีงามมากๆเลย แล้วบอกเลยว่าเขาดูแล้วเนี่ยอ๋อเหลือเชื่อเลยอะเต็นนะคุณเปล่งประกายเสมอเลยไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนก็ตามเอาอยู่ทุกสไตล์ทุกคนจ๋า นี่คอมเมนต์ที่บอกว่า好棒อ่ะ真棒อ่ะเก่งมากเก่งมากจริงๆ ก็คือส 384,300 ล้านคอมเมนต์ทุกคนค่ะเยอะมากหลีหยงชิน你怎么这么厉害อ่ะหลีหยงชินทำไมคุณถึงได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะ นี่ปริศนาธรรมมาละหนึ่งทำไมหลี่หยงชินถึงได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้นะ อะไรกันเนี่ย นี่ เพราะว่าอะไรล่ะคะคำตอบนี้อยู่ในคอมเมนต์นี้เลยจ้า Oh my god คุณพี่อุทานเหรอคะ ไม่ใช่เขาเรียกเตนเขาเรียกหลีหยงชิน เขาบอกเลยว่าหลีหยงชิน คุณคือพระเจ้า คุณมีพลังงาน คุณมีพลังมากมายจริง ๆ เลยนะ Oh my god โอ้พระเจ้า我的天哪ต่อจากนี้ไม่ใช่คำอุทานอีกต่อไป ต่อจากนี้เป็นประโยคเรียก leader เตนทุกคนจ๋า นี่น่ารัก นี่บอกเลยว่าหลีหยงชินหลีหยงชินหลีหยงชิน บูมให้เลยค่ะ บูมให้เต็นเลยจ้าเขาบอกเลยว่า好女อ่ะเจ๋งมากเลยนะหลีหยงชินคุณเจ๋งมาก อยากจะยกผู้เชียร์ลีดเดอร์แล้วลุกขึ้นบูม 1 2 3 4 5 6 7 8 ให้เลย นี่ จังหวะนี้แม่จ๋า คนนี้เขาบอกเลยว่า 我很满意อ่ะฉันพึงพอใจมากเลยนะ ดูได้ 100 ล้านครั้งเลยอะเอาจริง ไม่เบื่อคือบอกเลยว่า ดึงดูดสายตาทุกช็อต เราต้องแบบดูในความเร็ว 0.25 ทุกคนค่ะ เพราะว่างานละเอียดเต้นคือบอกเลยว่าทำดีมากจริงๆ สีหน้า การเต้นผ่อนหนักผ่อนเบา 我爱你อ่ะ I love you ฉันรักเธอ 사랑해 บอกรักให้ครบทุกภาษาไปเลย ฉันหมายใจเลยว่าถ้าเต้นอ่านนะ อ่านออกทุกภาษาเลยจ้า นี่ คุณพี่เพิ่มภาษาญี่ปุ่นไปอีกหนึ่งภาษาได้ เพราะว่าตอนนี้น้องคือเก่งภาษาญี่ปุ่นมากเลย นี่ มาดูกันเลย นี่เขาบอกเลยว่าลียงชินนะคุณนะ สมควรได้รับความรักมากขึ้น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  มันเป็นเรื่องที่แน่นอนคุณพี่ รายการนี้ใครก็ตามที่ดูนะ ต้องตกหลุมรักเต็นแน่นอน น่ารักทุกอิริยาบถเลย การมุ่งมั่น ฉีกยิ้ม หัวเราะ ใส่แว่น สีไหนชุดสีไหน เอาอยู่แม่จ๋า นี่เขาบอกเลยนะว่า我好喜欢นะฉันชอบมากเลยนะ เนี่ยเขาบอกเลยนะว่า超好看นะดูดีแบบซุปเปอร์อ่ะ คือดูดีแบบสุดยอดไปเลยนะสำหรับโชว์ครั้งนี้ ไม่ขออะไรมากเลยนะ โชว์อีกครั้งได้ไหมอ่ะ นี่ อยากดูอีกว่างั้น คนนี้บอกเลยนะว่า เนี่ย เวลาที่เต้นอยู่บนเวทีนะ คือเขาทำได้ทุกอย่างเลยจริงๆ คนนี้บอกเลยนะว่า เนี่ยว่าเหล่ากงอ่ะเขาเรียกว่าเหล่ากงแม่ เขาเรียกเต้นว่าเหล่ากง บอกเลยว่าเวลาเต้นอยู่บนเวทีนะ สามารถทำได้ทุกอย่างจริงๆ คนนี้เลย คนนี้เลยบอกเลยนะว่าโชว์ของเตนเรียกว่าลีเทนนะลีเตนอาก็มาจากลีหยงชินลีเตนน่ะงานของเตนเนี่ยเป็นงานศิลปะเลยนะคุณพี่ คือบอกเลยว่า มันเป็นศิลปะ คุณพี่คนไทยหรือเปล่า นี่ชื่อไทยกัวเรินมา คนไทยหรือเปล่า เขาบอกเลยว่างานของเตนนะ งานโชว์ของเตนทุกครั้งนะ เป็นงานศิลปะ นี่คือเราสัมผัสได้ถึงแก่นแท้ของโชว์ทุกครั้งเลย นี่ จริง อันนี้จริง พูดจริง พูดจริง ต้องไปดูแล้วเราจะสามารถสัมผัสได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นโชว์สไตล์ไหนก็ตาม เต้นเอาอยู่แล้วก็สัมผัสได้ถึงแก่นแท้จริงๆ จริงจังนี่พูดจริงจัง นี่เขาบอกเลยคนนี้บอกเลยว่า เยี่ยมมากเลยนะ ฉันได้เห็นในหลากหลายมุมของคุณในรายการนี้เนี่ย ฉันได้เห็นในหลายๆมุมของคุณเลยเยี่ยมมาก ฉันพึงพอใจมากเลยนี่100คะแนนเลยจ้า เต็ม50ให้100คะแนนเลยค่ะ นี่คอมเมนต์นี้บอกเลยว่าลีหยงชินนะตัวเที่ยวอัวเต้นเยอะๆนะ ฉันอยากเห็น stage ของคุณเยอะๆนี่ บอกเลยว่าอยากเห็น stage อยากเห็นงานของเตนเยอะๆบอกเลยวันนี้คือเตนใส่ชุดจีน มาสไตล์จีน เพราะฉะนั้นคอมเมนต์บอกเลยว่าสไตล์จีนของคุณนะ太帅了หล่อมากหล่อมากๆนี่คุณคนนี้บอกเลยว่าหลังจากดูโชว์ของเตนแล้วเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขาลอยได้เลยอะพริ้วไหวทุกอย่างพริ้วไหวดูแบบเหมือนล่องลอยได้เลยนี่คือแบบเอาอยู่ทุกคนค่ะเหมือนพริ้วไหวเหมือนดูเทพเซียนยังไงอย่างนั้นเลย เหมือนคุณลอยได้เลยเตนเน่ คนนี้บอกเลยว่าการเต้นสไตล์จีนครั้งแรกเลยนะตีซื่อนะของเตนเนี่ยดูแข็งแกร่งมากเลยนะ การร่วมมือกับเฉิงเซียวก็ดีมากเลย มันวิเศษ มันคลาสสิก คือทุกอย่างคือว่าชิฮวานะฉันชอบเนี่ยสั้นๆง่ายๆเลยนะ ฉันชอบมากเลย คอมเมนต์นี้บอกเลยนะว่าการแสดงออกของเป่าเป้ยนะ ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะ แล้วคุณก็หล่อมากเลยอะ แสดงละครไหมซีรีส์สักเรื่องปะเขาบอกเลยนะว่าคุณควรแสดงละครนี่รออยู่นะคะพูดเลย คนนี้บอกเลยว่าความปรารถนาของเรานะ ก็ได้เห็นแล้วล่ะเต้นใส่ชุดจีน เต้นสไตล์จีนนะ แต่อีกนิดนึงล่ะอีกนิดนึงทุกคนค่ะ เขาบอกเลยว่าเราอยากเห็นคุณเต้นสไตล์บ้านเกิดของคุณ สไตล์ไทย ถ้าถามเราสไตล์ไทยเท่ๆ กระบี่กระบองไหมคุณพี่ ชิดยกจ้วง ชิดยกรำ ใครเคยเรียนกดหนึ่งในคอมเมนต์เลย คนนี้บอกเลยนะว่าอู้ว้าว มันวิเศษมากๆเลยนะ ฉันหวังว่าจะมีเวทีของคุณมากขึ้นในอนาคตอะหวังว่าจะเห็นโชว์ จะเห็นผลงานของคุณต่างๆ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในอนาคตเน่อยากแบบเปิดไปช่องไหน ไถไปแอปไหน เห็นผลงานของเตนหมดเลย เขาบอกเลยว่าเขาชอบหลี่ยงชินมากเลยนะ เขาชอบผลงานชิ้นนี้มากเลยก็ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าดูไปกี่ครั้งแล้ว เหมือนกันเลยทุกคนค่ะคือแบบมันเหมือนมันแค่กระพริบตาก็จบ เหมือนแบบเฮ้ยจบแล้วเหรอ ไวมากเลย เอาวนดูใหม่อีกรอบนี่ไปดูกันทุกคนค่ะตอนนี้คือบอกเลยว่ากระแสดีมากยอดวิวก็ถล่มทลาย ทั้งใน YouTube แล้วก็ในเว่ยป๋อเลยนี่บอกเลยนะว่าเป็นการร่วมมือกันเป็นการ collab งานกันที่มหัศจรรย์มากเลยจริง ๆ เพราะว่าอะไร เพราะฉันชอบดูผู้ชายหล่อๆ แล้วก็ผู้หญิงสวยๆ เต้นรำ เพลินดูเพลินนะจ๊ะ นี่คนนี้บอกเลยนะว่า นี่เฮิร์นเห่าค่านะหลี่ยงชิน คุณดูดีมากเลยนะหลี่ยงชิน แววตาของคุณมันมีเสน่ห์มากเลยอ่ะ มันเหมือนหมาป่า เหมือนจิ้งจอก แววตาของคุณมีเสน่ห์แบบมากๆเลยจริงๆ แล้วคุณนะ ก็ได้ขโมยหัวใจของฉันไปแล้วตอนนี้ อัปเดตข่าวล่าสุด หัวใจของฉันหายไป เพราะว่าหลี่ยงชินขโมยไปอะรายงานข่าวให้เลยคุณพี่ แต่บอกเลยว่าในเคสนี้เนี่ย ไม่ได้คืนนะจ๊ะ รักแล้วรักเลยพูดเลยนะ นี่คอมเมนต์นี้บอกเลยว่าอุ้ยสวยงามอ่ะ สวยงามเหมือนภาพวาดเลยจริงๆ เขาบอกเลยว่าโชว์นี้ทั้งนุ่มนวล ทั้งแข็งแกร่ง ทั้งมีเสน่ห์ที่สุด perfect ชอบมาก คนนี้บอกเลยนะว่า我觉得นะฉันรู้สึกว่า好像没有看过ฉันรู้สึกว่าฉัน เหมือนจะไม่เคยเห็นหลี่หยงชินเต้นแบบไม่สมบูรณ์แบบเลย เขาบอกเลยว่าเวลาเต้นมานะ เป๊ะทุกครั้ง เป๊ะทุกรอบ ในรายการนี้เนี่ยต้องไปดูอีกไม่กี่ EP จะจบแล้ว อยากดูต่อยาวๆ แล้วก็ดูวนๆ ซ้ำๆซ้ำๆวนๆ ไปอะสำหรับสมาชิกพรีเมียมเนาะ YouTube Premium เนี่ยก็จะดูได้ตอนพิเศษด้วยอะก็ลองไปดูกันดูทุกคนค่ะ เพราะบอกเลยว่าสนุกทุก EP จริง ๆ แล้วเดี๋ยวมีอะไรน้ำตาลจะมาอัปเดตกันนะจ๊ะ วันนี้คือมาจีนสุด จีนกว่านี้ให้เท่าไหร่ทุกคนค่ะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปดูรายการก่อน ตอนนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 再见จ้า